จากจัดการเอาต้นแตงกวาออกหมดแล้ว ก็เราก็มา จัดการต้นไม้ที่เหลืออยู่ให้มันดีขึ้น อันนี้ต้นปาปริก้าซื้อมาจากอีเคีย หมดรุ่นแรกไปแล้ว รุ่นที่สองกำลังขึ้นมา ดกด้วย ไหน อันนี้สีเหลือง ปาปริก้าสีเหลือง อันนี้ปาปริก้าสีแดง ติดลูกเยอะมากเลย อันนี้ปาปริก้าปลูกเองกำลังติดลูกแล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าสีอะไร เห็นไหมดอกขึ้นแล้ว อันนี้ต้นส้มจี๊ด ปลูกมาหลายปีแล้ว ส่วนนี้ก็ปาปริก้าเหมือนกันกำลังติดลูกกำลังออกดอกก็ติดลูกต้นเบ้อเร่อเลย ส่วนนี้ก็ต้นพริก น่าจะพริกเพราะใบไม่ได้ใหญ่พริกหรือปาปริก้าเนี่ยนะไม่แน่ใจ กำลังติดดอกเหมือนกัน นี้เหมือนกันกำลังติดดอก อันนี้ก็มะเขือไม่รู้จะรอดไหมโตเลย เหลืออยู่ไม่กี่ต้นต้นไม้ นี่แหละ